สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเราบ้างครับ ก็แน่นอนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ฝนตกก็เยอะทำให้น้ำท่วมตั้งแต่ช่วงเชียงรายมาแล้วตอนนี้มาถึงภาคอีสานก็คือหนองคาย ซึ่งทางภาคเหนือเนี่ยก็เริ่มเบานะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือว่าหน่วยงานอะไรต่างๆเขาก็เริ่มถอนกำลังแล้วก็ไปช่วยทางฝั่ง ทางภาคอีสานบ้างโดยเฉพาะหนองคายซึ่งแน่นอนจากฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็น้ำจากแม่น้ำโขงด้วยอะไรต่างๆทำให้หนองคายเนี่ยก็เจอปัญหาชาวบ้านเดือดร้อน แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจที่เขาพูดถึงการทำงานของรัฐบาลว่าเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้องเลยก็คือมีการอนุมัติงบน้ำท่วม 3,000 ล้านบาท คือตัวเลขเนี่ยมันดูไม่เยอะนะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยก็คือมันจะมีการใช้งบ 5,000 ล้านในการจัดการเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เลยสงสัยกันว่า 5,000 ล้านจริงๆตัวเลขมันก็ไม่เยอะแล้ว แต่ว่างบน้ำท่วมเนี่ยแค่ 3,000 ล้านมันน้อยกว่าอีก ก็เลยงงว่าเอ้ย ความเดือดร้อนเนี่ยมันเยอะนะครับ มันเยอะแล้วมันก็มีมากเลยทีเดียวทำไมใช้งบแค่นี้เองขณะที่ซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้าน ซึ่งก็มากกว่าด้วยก็เขาก็เลยสงสัยกันนะครับว่าเอ๊ะมันยังไงจัดเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกหรือเปล่าทางรัฐบาลเนี่ยมันทำก็คือทางรัฐบาลเนี่ยยังไง <laughs> ก็นั่นแหละครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่า 3,000 ล้านเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงมือของชาวบ้านหรืออะไรได้แบบเต็มจำนวนมากน้อยแค่ไหน คือเรื่องปัญหาน้ำท่วมมันไม่ได้โดนแค่จังหวัดเดียวนะครับโดนกันหลายจังหวัดแล้วก็พอมาพูดถึงจำนวน 3,000 ล้าน ถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยก็คือ 3,045 ล้านกับหลายๆจังหวัดเนี่ยความเสียหายมันมากกว่านั้น มันไม่สามารถบอกได้นะครับว่าปีนี้จะเสียหายเท่าไหร่หรือปีนี้จะเสียหายน้อยกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิม มันอาจจะไม่เป๊ะนะครับจริงๆงบตรงนี้มันน่าจะยืดหยุ่นหรือก็ดูตามจำนวนที่เป็นจริงเลย ดังนั้น 5,000 ล้านซอฟต์พาวเวอร์กับ 3,045 ล้านเพื่อช่วยน้ำท่วมคือทุกจังหวัดคนที่ได้รับผลกระทบนะครับเป็นเงินเยียวยาไม่ใช่แค่หนองคาย ซึ่งตอนนี้โดนอยู่แล้วก็เดือดร้อนมันโดยรวมเนี่ยหลายคนก็มองว่าน้อย ซึ่งถ้าดูตามข่าวนะครับเขาบอกว่า 17 กันยายน 67 ครม.มีมติเห็นชอบเอกฉันท์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 และอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณในการดำเนินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีอุทกภัยจากงบประมาณรายจ่ายงบประจำปีงบประมาณ 2567 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น 3,045,519,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเงิน <laughs> เราแต่ละคนเนี่ยโดนกันหนักน้ำมารอบนี้นี่สูงมากๆสูงแล้วก็หนักเลยเนี่ยก็เลยมีการพูดกันแล้วจากการที่ทางนายก แพทองธารเดินทางไปหนองคายนะครับมันจะมี TikTok ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ยถ้ามาแล้วเป็นภาระเนี่ยมาแล้วเหมือนไม่กล้าลงเหยียบน้ำหรืออะไรต้องมาผัดข้าวหรืออะไรแบบนี้ไม่ต้องมาดีกว่ามันจะทำให้คนอื่นให้เจ้าหน้าที่คนอื่นลำบากที่ต้องมาคอยช่วยเหลือประมาณนี้คือไม่ต้องมาก็ได้ถ้ามาแล้วแบบเงอะเงอะเคอะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ลำบากให้คนอื่นต้องช่วยดูแลเนี่ยมันก็เสียเวลาประมาณนี้พูดง่ายๆว่า คนที่โดนน้ำท่วมเขาก็ไม่พอใจกรณีทางภาคเหนือเนี่ย ทางประชาชนคนทั่วไปเขาก็พูดกันว่าโอ้โหทางรัฐบาลยื่นมือเข้าช่วยเหลือช้ามากๆแล้วก็ยังทางอีสานอีกแล้วโดยรวมๆนะครับงบการช่วยเหลือมันน้อยจริงๆเมื่อเทียบกับงบซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านเนี่ยก็โอ้โหเนี่ยแหละครับจำนวนเนี้ย มันก็ถือว่า ไม่ค่อยเยอะมากสักเท่าไหร่ถ้าจะทำซอฟต์พาวเวอร์แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเยอะก็ได้แต่ 3,000 ล้านช่วยน้ำท่วมดูแล้วยังไงมันก็น้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเม้นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ